สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หูสู่คนครับ พบกับบ่าวเดสาวก้อย
สวัสดีค่ะ
อีสานคนไกลบ้านครับผม ป้าพี่ป้าน้องมาเก็บบัก ไปยังเกาะ
บักพับ
ภาพบ้านเฮาเด้
ภาษาเกาหลีเอิ้นบักค่ำนะคะ
ค่ำเนาะ เกาหลีเอิ้นบักค่ำนะครับ บ้านเฮาเอิ้นบักพับไป มะพับนะครับ
ลูกพับ
มะพับ <laughs> พี่น้องเบิ่ง นี่เป็นของเฒ่าแก่บ่าวเดนะครับ เก็บไปกินได้ เพราะว่าเราบอกเก็บไปกินอยู่
อุ้ย นี่นะคะกำลังสีเหลืองเหลือง
ลูกกำลังเหลือง กำลังกินนะครับ เอาไปว่างไปสัก 2-3 มื้อให้สีเหลืองกว่านี้ แม่นเมดพี่น้อง
นี่นะคะต้นเพิ่น
อันนี้คือหน่อยนะครับล้นถิ่มเมดเก็บบ่ทันพี่น้อง
ตอกับไม่กิน
ตัวนกมาจิกกินนะครับผม วันผลพ่อใหญ่แล้วหาถิ่มจ้ะ
มันหักลมพัดหรือเปล่ามันนั่น
เนาะไว้ก่อน ไปกิน นี่ หลายครับ คือล้นถิ่มไปหลายเลยนะครับพี่น้อง
หุ่นอยู่ข้างล่างก็หลาย
กำลังเหลืองงาม เอาไปโดนก็นี่นกก็กินเมดพี่น้อง หน่วยไง
ล่มเด้มื้อนี้อากาศล่ม
ล่มล่มดี
พอดีแม่ใหญ่ให้เลิกเร็วเนาะมื้อนี้
ไอ้ม่วงอ่ะ
4:30
มีโอกาสได้เลิกเร็วครับ
อุ้ย
โอ้ยแตก บ่ได้เลิกเร็วหลายหลายมือละเป็นเดือนละ
งานเลงเนาะ
นั่นเอง มันหลายเลยครับพี่น้องครับ
เอาแค่นี้ก่อนบ่
เดี๋ยว
หลายโพดบ่
บ่อยากเก็บไปหลายนะอย่างกินบ่ทัน
คอยมาเก็บเอาไม้เบิ่งตอกินเด้อพุ่น
เก็บไป เดี๋ยวจังไฟแนทมาเก็บอุ้ยต่
ยังว่าตอกินนังวะ
อกิน ขนาดแข็งๆต่อก็ยังกินเอาคือเบิ่ง
มันหวานดีเด้ เอาต้นน้อยดากเหลือง พูดแล้วมันสิเบิดแล้วเด้นี่ มันล้นทิ่มหลาย
พี่น้องเบิ่ง
นี่นะคะลูกพลับเกาหลีของแท้เลยค่ะ
อันนี้ห้อยตอกินนะครับตอเพิ่นก็กินนะครับพี่น้อง ตอก็กินแปลกดีอะ
มันหวานดิ
หวานเนาะ
งานมีแต่ห้อยต่อ
นี่เก็บเลย
เอาไปให้แม่ยายน้ำเนี่ย
เก็บมาหลายแค่สิวันให้กูอีก
ไม่หายดอกเราบอกเก็บไปกิน เก็บไปให้เรากินน้ำ สดๆจากต้นค่ะทุกคน นานี่นาลูกพลับพี่น้อง โหล่ะ ลมว่อยว่อยอยู่ โอ้ย อากาศเกาหลีนี่ดีดีเด้ยามหน้าหนาว เย็นดี พอแล้ว ไหน ป๊าด
แล้วค่อยมาเก็บไหม
มันสิหลายเกิน
พี่น้องมา โซนเอาโซนใส่เสือเอาวะ หลายจนว่าจะโซนเอาพี่น้องเอ้ย หาแนวใส่ก่อนนะ ยังมันเหมือดเด้อบอนได้พวกเครื่องเด้อพี่น้อง เอาซ้ำนี่ก่อน
กินบ่เบิด
กินบ่หมด กึ่งข้าต้นเลย
กรอบเนาะ
ใส่หน่วยก่อน
เอาเสียสละ อันนี้คือต้นลูกพลับนะคะลูกพลับเกาหลีนะคะพี่น้องอันนี้ปลอดสารนะคะไม่ได้ฉีดยาอะไรทั้งสิ้นนะคะ
สดๆจากต้นเลย เราเดี๋ยวได้ไปโซนเอา
เจ้านายไม่ได้ฉีดยากันแมลงแล้วก็ไม่ได้ฉีดอะไรทั้งนั้นนะคะ ตามธรรมชาติเลยนะคะ หมู่บ้านปลูกสตอไปมากินมากินเพิ่นว่า ยังไงว่า แก่เมื่อยว่าสั่น
โซนเอา คือบ้านเฮา คือตอนไปหาบกอยู่บ้านพี่น้อง
นั่นละ
พี่น้องหูบกบ่นี่เราเด็กโซนหนังสิละน้อยๆจะไปพาเนาะ โซนน่ะคือบกนี่ บักว่าบ่นั่นโซนเอา เสือขาวนี่เป็นสีม่วงเมื่อ <laughs> บักว่า บักว่าหวดขาเนาะบ้านเฮา อันนี้เป็นบักอิหยังเกาะเกาลัด
ลูกพลับ
บอกเขา ลืมซื้ออยู่เลยนะ
ไป
ที่ออกสถาน เราได้ชอบกินมากเลยครับ บ้า
เอาไปหายาย
ยืด
<laughs> เสือก็อยู่
ยืดคักยืดแน่
ไป
บ่ให้เด้อ
หายจังไงอ่ะ
เจ้าขี้ข้าน
<laughs> มาหายแม่ ยายไผ่ <laughs> นั่นคือสวนสตอที่เราปลูกเมื่อวานนะคะ
เอาหนาไหม หนึ่งสองสาม อันนี้แบ่งไปให้เฒ่าแก่นำเลยครับผม เฒ่าแก่เอาไปครึ่งนึง
ว่าโบมมันก็สีเหลืองเนาะแต่ว่า
กำลังพอดีครับ
มันสุกแล้ว
ถ้าไว้โดนบ่เหลือครับนก ต่อกินเบิด พับนะครับผม พับเกาหลีเนาะหวานกรอบครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องไปเบิ่งพับเกาหลีเนาะพี่น้องเบิ่งต้นมัน ของเฒ่าแก่บ่าวเดเองเฒ่าแก่บอกว่าเก็บไปกินเลยนะครับผมตอนนี้ก็ยังเหลือหลายนะครับ เดี๋ยวค่อยทยอยไปเก็บมากินเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ